ค่ะหลังจากที่เราได้ฟังในเรื่องเนื้อหาของการสร้างคอนเทนต์นะคะแล้วก็เจาะลึกไปที่ Facebook ไปแล้วนะคะตอนนี้มาดูเรื่องของ SEO ค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักไม่เข้าใจเลย SEO นะคะพี่ตาก็มาแรกๆก็งงเหมือนกันนะคะว่า SEO คืออะไรแต่เชื่อไหมว่ามันกลายเป็นคำที่มีความสำคัญมากนะคะ SEO นั้นย่อมาจาก Search Engine Optimization นะคะก็คือว่าเวลาเราหาอะไรจาก Google เนี่ย SEO เนี่ยจะขึ้นมาแสดงผลในหน้าแรกนะคะถ้าหากว่าคอนเทนต์ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ SEO กันค่ะ ทุกวันนี้นะคะเมื่อเราต้องการหาอะไรอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเรา search จาก Google นะคะคำค้นหาเนี่ยคนมักจะนิยมดูแค่หน้าแรกเท่านั้นนะคะก็คือไม่เกิน10อันดับหลังจากนั้นถ้าหล่นไปอันดับที่11แล้วก็อยู่ในหน้า2เนี่ยคนไม่ดูแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องฝึกทำยังไงให้คอนเทนต์เราดีและก็ได้รับการจัดอันดับจาก Google ให้เข้ามาอยู่ในหน้าแรกนะคะซึ่งปัจจุบันนี้หลักการสำคัญก็คือน้องๆจะต้องคิด keyword ค่ะ keyword นั้นก็คือคำค้นหานะคะไม่ว่าเราสินค้าหรือแบรนด์หรือว่าอะไรธุรกิจอาหารหรืออะไรก็ตามของน้องๆที่ทำอยู่เนี่ย keyword คำที่เป็นคำสั้นๆของน้องๆคืออะไรลองคิดกันดูทุกคนเป็นการบ้านนะตอนหรือคิดตอนนี้เลยก็ได้ค่ะเพราะหากว่าเราใช้ keyword ของเราเนี่ยให้อยู่ในคำค้นหาแล้วในที่สุดจะถูก Google จัดอันดับขึ้นมาในหน้าแรกๆนะคะซึ่งเป็นเทคนิคของ SEO ที่สำคัญมากนะคะแล้วก็ บางคนก็บอกว่าการทำพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะใน10กว่าอย่างเนี่ย SEO ยากที่สุดแล้วพี่ตาก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้ทำให้การรีวิวหรือการที่ว่าเราเขียนอะไรก็ตามแล้วมาติดหน้าแรก Google ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปสามารถทำได้นะคะน้องๆซึ่ง SEO นะคะ ก็คือการทำให้เว็บไซต์นะคะหรือว่า คำจาก Facebook อะไรของเราเนี่ยมาติดอันดับต้นๆของ Search Google แต่พี่ตาเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะคะว่า Google กับ Facebook เนี่ยเขาเป็นคนละค่ายกันนะคะ Google เนี่ยก็เป็นองค์กรธุรกิจอันนึงนะคะ Facebook ก็เป็นอีกองค์กรหนึ่ง Facebook เนี่ยจะผูกกับ IG นะคะแต่ว่าไม่เกี่ยวกับ Google เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราเขียนอะไรใน Facebook มันอาจจะไม่มาติดในอันดับ Google ก็ได้นะคะแต่สิ่งที่จะมาติดอันดับใน Google ได้มากคือเว็บไซต์ค่ะ เชื่อว่าน้องๆหลายคนอาจจะยังไม่มีเว็บไซต์นะคะอันนี้อยากขอให้ทดลองทำกันนะคะเว็บไซต์เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะคะแล้วก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายตอนแรกเท่านั้นที่เราอาจจะต้องจ้าง webmaster มาทำเว็บไซต์ให้เรานะคะแต่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะทำเป็นนะคะซึ่งพี่ตาเนี่ยก็มี เว็บไซต์ของตัวเองหลายเว็บนะคะ แล้วก็ไม่ได้จ้างคนทำแพงนะคะ แต่เราต้องการให้มีเว็บแยกเป็นหน่วยธุรกิจเราเฉพาะนะคะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งทำเว็บอันหนึ่ง เพิ่งเปิดหน้าร้านอีกอันหนึ่งไม่นาน ก็จ้างน้องเขาออกแบบเว็บไซต์ประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เสียค่ารายปีเว็บไซต์เนี่ยจะเสียอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนิดๆนะคะ อันนี้เป็นการลงทุนขั้นต้นของเรา แต่ว่าจะทำให้เรามาติดอันดับ SEO ได้นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่า SEO เนี่ยเป็นวิธีการที่ไม่เสียเงิน แต่ใช้เวลาพอสมควรในการที่จะทำให้เว็บไซต์เรามาติดอันดับแรกๆจากการค้นหานะคะ บางทีอาจจะต้องใช้เวลานานหลายวันหลายเดือนเป็นปีนะคะ เรียกว่า Organic Traffic นะคะ แต่ว่าในที่สุดถ้าหากเราทำได้สม่ำเสมอนะคะ เขียนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ เราจะมาติดอันดับ Google ในหน้าแรกอย่างคาดไม่ถึงค่ะ ทีนี้มันจะมาติดอันดับ Google ได้ยังไง น้องๆ หลายคนอาจจะงงนะ พี่ตาจะเล่าอันนี้ให้ฟังนิดนึงเป็นเทคนิคในเชิงลึกของ Google แต่ว่าเป็นความรู้นะคะว่า Google เนี่ยเขาจะมีเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์ของเขาก็คือ Google Bot นะคะ ซึ่ง Google Bot เนี่ยจะเข้าไปทำการเก็บข้อมูลหรือใช้เรียกว่า crawl นะคะ ซึ่ง Google Bot หรือหุ่นยนต์ของเขาเนี่ยนะคะจะไปรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็มารายงานให้ Google ทราบ หลังจากนั้นนะจะมาทำการ ranking และ index ก็คือจัดอันดับดัชนีนะคะว่า Google สมควรเห็นว่าให้ขึ้นในหน้าแรกหรือหน้า 2 นะคะ แล้วก็ Google ก็จะทำการประมวลผลนะคะ ถ้าหากว่าข้อมูลอะไรดีก็ มาติดอันดับในหน้าแรกได้เลย น้องๆเชื่อไหมว่า อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่า จะทำให้รู้ว่าลูกค้าตัวเองกำลังต้องการอะไรคำตอบแบบไหนใช้ keyword แบบไหนชอบคอนเทนต์แบบไหนนะคะ มันมีเทคนิคที่พี่ตาอยากสอนแนะนำให้น้องๆรู้จักนิดนึงแต่ก็ไม่ได้อยากให้ทำนะ แต่อันนี้เป็นอะไรที่น่าจะลองรู้ไว้นะคะ ก็คือเทคนิคของพวก SEO เนี่ยเขามี White Hat นะคะกับ Black Hat นะคะ หมวกขาวกับหมวกดำเนี่ยค่ะบางทีก็มี Grey Hat อีกก็คือหมวกเทานะ เป็นศาสตร์หนึ่งของการทำ SEO ค่ะ ก็คือว่า มันจะถูกแบ่งเป็นสายขาวและสายดำเพื่อให้เว็บไซต์ติดอันดับดีๆ ได้เหมือนกันนะคะ โดยที่เทคนิคสาย White Hat อันนี้พี่ตาก็ทำให้ลูกค้ามาหลายคนนะคะ ก็คือเราเขียนคอนเทนต์ให้เขาดีๆนะคะ สร้างกลยุทธ์แล้วก็ใช้คำ keyword ให้ดีๆนะคะ เนื้อหาสบายตา น่าอ่านมีคุณภาพก็จะมาติดหน้าแรก Google ได้ไว แต่มันมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือพวกเทคนิค Black Hat SEO อันเนี้ย จริงๆไม่แนะนำให้ทำแต่อยากบอกให้รู้ว่ามันมีนะคะ ก็คือเป็นเทคนิคการโกงทุกรูปแบบ อย่างเช่นเป็น keyword ที่ผิดกฎหมาย หรือว่าโปรแกรมยิง traffic spam keyword การแลกลิงก์อะไรเหล่านี้เป็นต้นน้องๆเคยได้ยินนะคะ ซึ่งอันนี้จะทำให้มาติดหน้าแรก Google ได้ไวเหมือนกันนะคะ ก็เลยให้เป็นความรู้ให้เป็นข้อมูลไว้ด้วย ทีนี้การจะมาสร้างเว็บไซต์ที่เรากำลังจะ run หรือว่าบางคนอาจจะเริ่มมาบ้างแล้วให้ติด SEO เนี่ยมันจะทำยังไงนะคะ มันก็มีเทคนิคเยอะนะคะ คืออาจจะต้องใช้การผลิตเนื้อหาที่มีคุณภาพ และอีกอันหนึ่งก็คือว่า มือถือของเราเนี่ยเขาเรียกว่า mobile friendly หรือเปล่าคะไม่เชื่อน้องๆลองเปิดเข้าไปดู ถ้าใครมีเว็บไซต์หรือมีอะไรนะคะ ก็คือว่าสิ่งต่างๆที่เราโพสต์อะไรก็ตามเนี่ย มันดูง่ายหรือเปล่า แล้วมันดูแบบ มันเต็มหน้าจอพอดีไหม หรือว่ามีส่วนบางส่วนติดบางส่วนหาย อันนี้เขาเรียกว่าไม่ mobile friendly นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปทำให้ทุกอย่างที่เราจะโพสต์นะคะ หรือเว็บไซต์ของเรา ถ้าหากใครมีลองทดสอบดูว่า mobile friendly ไหมนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือมันมีเทคนิค on page และ off page ค่ะ ก็คือว่า on page ก็คือจะสร้างเว็บไซต์ของเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จักได้ยังไงนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนภายในของเราเองนะคะ การวางผังเว็บไซต์อย่างง่ายๆนะคะ อีกอันหนึงก็คือ off page จะต้องโปรโมทเว็บไซต์ของเราออกไปสู่ภายนอก อย่างเช่นว่าช่วงนี้ทุกคนก็ดูข่าวโควิดกันตลอดเวลาเนาะ น้องๆคงเห็นนะคะว่าบางทีเราดูข่าวชิ้นหนึ่งไป มันจะถูกแทรกด้วยลิงก์ข่าวอื่นๆ พวกหนังสือพิมพ์ใหญ่ก็จะทำเยอะนะคะ แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูได้เลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคนิค off page ก็คือพวกเว็บไซต์ต่างๆ เขาจะเนียนในการที่ใส่ลิงก์ข่าวอื่นๆเอาไว้ แล้วก็เนียนในการใส่โฆษณาเยอะแยะอยู่ในข่าวชิ้นเดียวที่เราจะดู อันนี้เป็นเทคนิคของ พวกเว็บไซต์ต่างๆ ที่เขาทำในการขายโฆษณาหรือว่าต้องการโปรโมทลิงก์เขาให้เป็นที่รู้จักยังไงนะคะ พี่ตาเนี่ยมีลิงก์เครื่องมือต่างๆ ที่เรียกว่าเดี๋ยวอาจจะฝากอาจารย์ไว้ให้นะคะ มีประมาณ 7 ลิงก์ ซึ่งอันเนี้ยนะคะ ปกติในคอร์สเราเนี่ยขายราคาเป็นหมื่นนะคะ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเอามาให้น้องๆเลยลงไปทดลองหากันดู คือลิงก์เครื่องมือต่างๆ เหล่านี้ จะเช็คอันดับ ความสนใจของเราความสนใจของลูกค้าต่อเว็บไซต์ของเราได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีเว็บไซต์นี่ก็อาจจะ เอาไว้รู้ว่า keyword อะไรที่กำลังมาแรงนะคะ เดี๋ยวให้ไอเดีย เพราะ Google จะมีเว็บไซต์อันนึงชื่อว่า Trend Google นะคะ อันเนี้ย เราสามารถรู้ได้เลยว่าพอเราคลิกเข้าไปดูจะรู้ได้เลยว่า keyword อะไรที่มาแรง แล้วก็ได้ไอเดียที่เราจะไปทำธุรกิจนะคะ อาจจะต่อยอดไปทำอาหารจานด่วนอาหาร Delivery อะไรได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็เช็คอันดับเว็บไซต์ได้ค่ะ อีกอันนึงเทคนิคที่อยากแนะนำก็คือเขาเรียกว่า backlink นะคะ คืออย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือว่าใส่ลิงก์ต่างๆในโพสต์ของเราเนี่ยนะคะ ให้คนคลิกเข้าไปกลับเข้ามา มันจะสร้างเรียกว่า traffic มากขึ้น และในที่สุดก็จะไปติดหน้าแรก Google ได้อย่างไวนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าน้องๆยังงงกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ถ้ามีอะไรก็สอบถามพี่ตาได้ เดี๋ยวตอนท้ายจะให้ เบอร์โทรให้ Facebook อะไรไว้เผื่อน้องๆอยากจะติดต่ออะไรกลับมาก็ได้นะคะ ซึ่งณตอนนี้จริงๆมันมีเรื่องของ Meta Title และ Meta Description นะคะ เป็นเรื่องของ การใส่ keyword ในลิงก์เพื่อที่จะให้เรามาติดหน้าแรก Google แต่ว่าอันเดียวอาจจะยากไปนิดนึงนะคะ ก็เลยเอาเป็น intro ขั้นต้นก่อน เพราะฉะนั้นอาจจะสรุปนิดนึงว่าข้อควรรู้ที่จะทำ SEO ให้ได้ผล 3 อย่างค่ะ อันที่ 1 เทคโนโลยีต้องดีและทันสมัยนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่า ทดสอบดูเลยว่า mobile friendly ไหมก็คือมือถือของเราเนี่ยดูเว็บไซต์นั้นดูง่ายหรือเปล่านะคะ อันที่ 2 เนื้อหาคอนเทนต์ดีนะคะ และอันที่ 3 คือความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์หรือ Facebook ของเรานะคะ เรียกได้ว่าถ้าหากว่าเรามีเทคโนโลยีดีในที่สุดเนี่ย หรือว่า page speed ค่ะ ก็คือว่า ถ้าเปิดดูเว็บอันนึงน้องๆเคยเป็นไหม มันไม่มาสักทีอ่ะ เปิดคลิกเข้าไปตั้งนานแล้ว อะไรก็ตามเกินสัก 5 วิเนี่ยคนจะเบื่อแล้วเปลี่ยนไปทันทีทันใดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องมี speed ที่รวดเร็วทันใจนะคะ ทำให้ผู้บริโภคติดตามต่อ คอนเทนต์โดนใจนะคะ มีการใส่ keyword หรือคำสั้นๆ ให้ตรงกับวลีอะไรที่คนต้องการค้นหานะคะ อีกอันนึงก็คือความน่าเชื่อถือทำให้ผู้บริโภครู้ว่าเราเนี่ยรู้ลึกรู้จริงนะคะ เป็นผู้ให้มากกว่าที่จะต้องการขายสินค้าอย่างเดียว เสนอคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะคะ แล้วก็อย่าไปพยายามคัดลอกข้อความก๊อปใครมาเยอะ เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า Facebook หรือ AI ของ Facebook นะคะ หรือว่า Google Bot นะคะ ปัญญาประดิษฐ์ของทั้งสองค่ายเนี่ยจะสามารถจับได้นะคะว่าเราเนี่ยไปก๊อป ข้อมูลของใครมานะคะ แล้วก็ไม่โพสต์ให้เราอยู่ในฟีดอันดับต้นๆนะ เพราะฉะนั้นพยายามสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาด้วยตัวเอง เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยโอ้โหมีไอเดียกันบรรเจิดแล้วล่ะ ตอนนี้ลองหาคอนเทนต์ขึ้นมาสร้างด้วยตัวเองนะคะ เราอาจจะลองคิดว่าเราจะทำธุรกิจประชาสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆ หรือจะทำคอนเทนต์เพื่อกินเงินโฆษณาจาก Google AdSense นะคะ อันนี้เป็นลำดับต่อไป หรือในที่สุดจะทำเป็นเว็บขายของขนาดใหญ่ ตอนนี้ดังมากเลยนะ Shopee Lazada นะคะ Alibaba หรือว่า TikTok ใครเล่น TikTok บ้าง โอ้โห เชื่อว่าทุกคนเล่นหมดนะคะ เชื่อไหม TikTok เนี่ยมีรายได้มหาศาลมากนะคะ มากกว่าองค์กรขนาดใหญ่ในประเทศไทยทั้งหมดในตอนนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ อันเนี้ยซึ่งเดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันเรื่อง TikTok ก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆ พี่ตามไม่ได้เล่น แต่ว่าเราเป็นพวกไปส่องคนอื่นนะคะ ก็ไปดูว่าเขาเล่น TikTok อะไร บางคนก็ทำคอนเทนต์ได้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็หน้าตาเว็บไซต์ต่างๆ เราจะต้องดูง่ายสบายตา Mobile Friendly นะคะ ในช่วงท้ายของ SEO ก็อยากพูดถึงเรื่องเทคนิคระยะแรกๆนะว่าจะทำให้ SEO ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จยังไงนะคะ เราอาจจะแชร์ URL ของ Account หรือว่าเว็บไซต์ที่มีคนตามเยอะๆนะคะ ให้เพื่อนหรือลูกน้อง หรือใครก็ตามมากดแชร์ในเพจของเรานะ เชื่อมลิงก์ต่างๆนะคะ เผยแพร่ไปทุกช่องทางเลยนะคะ อะไรที่เราอยากจะเป็นโพสต์ขาย ทำตัวเป็น spokesman คำว่า spokesman ก็คือเป็นประชาสัมพันธ์นี่แหละค่ะ ในเรื่องต่างๆนะคะ อาจจะเอาลิงก์เราไปแปะในหน่วยงานต่างๆ ที่น่าเชื่อถือนะคะ บางทีให้สัมภาษณ์พวกสื่อต่างๆด้วยก็ได้นะคะ เว็บไซต์หรือเว็บใหญ่ๆให้พูดถึงเราให้มีคนมารีวิวค่ะ แล้วก็ Google เนี่ยเขาจะเชื่อถือในความเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ถ้าหากว่าน้องๆทำธุรกิจอาหาร แล้วก็เชี่ยวชาญอาหารอะไรทางใดทางหนึ่งนะคะ เน้นไปทางนั้นเลย Google ก็จะให้ความสำคัญกับการเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง แล้วก็พี่ตาอยากแนะนำว่าคอนเทนต์ใช้ภาษาเป็นทางการและสุภาพนะคะ ห้ามเด็ดขาดอย่าโพสต์อะไรที่แบบ ดูแล้ว dark เกินนะคะ อันนี้ ไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเคยได้รางวัลอะไรมาก็ตามพยายามนำมาโชว์หน้าเว็บ มี partner คู่ค้าที่เป็นแบรนด์ใหญ่ก็เอามาโชว์นะคะ และการผลิตคอนเทนต์ก็ตอบโจทย์มีความ โดนใจความต้องการของผู้บริโภคนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ SEO นะคะ ถ้าหากว่า เดี๋ยวไม่เข้าใจยังไง เราก็ถามและพูดคุยกันได้ค่ะ